Kru Annie Bennett จากสมาคมไทย TEA มาแล้วค่ะ วันนี้หัวข้อสุดยอด อิสรภาพที่คุณจะได้เมื่อคุณก้าวเข้ามาทำออนไลน์ คุณรู้ไหมว่าคุณจะได้อิสรภาพอะไรบ้างจากประสบการณ์ตรง ลูกศิษย์ครูแทบทุกคนมีผลลัพธ์กันหมดแล้วนะคะ มีผลลัพธ์ตีไข่แตกบนโลกออนไลน์กันแล้วนะ ใครตื่นเต้นขอหัวใจรัวๆแหม <laughs> ใครตื่นเต้นขอหัวใจรัวๆ อุ๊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 มันค้าง คุณหมา อะไรลูก นั่งเฉยๆ โอ้โอ้โอ้จะเข้ามาร่วมตลอด โอ้โห ขึ้นโต๊ะด้วย อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้โห อยากร่วมซีนเหรอลูกเหรอ อ๋อ อยากอยู่ในซีนเหรอครับ โอเคไหม โอ้ไหนดูซิ มาลี โอ้ อยากมีส่วนร่วมเนาะ มีส่วนร่วม อยาก มีส่วนร่วม นะคะ คุณหมา มาลี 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 ดูแล้วทักทายท่านผู้ชม ตัวใหญ่ไหมอะ ทำไมหันหลังให้แบบนี้ หันหน้ามาคุยกันหน่อย มาลีหันหน้ามาคุยกันก่อน มาลีอย่ายิงสิลูก เอาอย่ายิง มาทางนี้ลูก come here อย่ายิง อ่ะ come here come here this way this way มาทางนี้ มาทางนี้ลูก มาทางนี้ <laughs> โอเคค่ะ คุยนี่เล่นกับหมาผ่านไลฟ์สด มาลี โอ้ สุดหล่อ มาลีสุดหล่อ มานั่งอะไรเนี่ย โอเคค่ะ มาลี <laughs> โอเค งั้นครูขอตัวไปก่อนนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ